ทุกคนมึงก็นัดล่วงหน้า3 ชั่วโมงสิเมื่อวานก็นัดแล้วไม่เมื่อวานเธอไม่ได้บอกว่ากี่โมง
ใคร
อ่ะ
คุยเยอะสุดหนึ่งสองสาม
กูได้มีมอีกแล้ว เฮ้ยต้องนับก่อนหรือเปล่า ไม่ตัดได้ ทุกคนมันเป็นคนช่วยเห็นไหม สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง
เดฟกะเธอ Channel
อาหารมื้อนี้ค่ะ สวยอยู่จานเดียวเพราะคนอื่นกินหมดแล้ว น้ำโค้กคู่ใจ และของเธอคืออะไร
อืม ไก่เรียกิ เดี๋ยว
เสียงเป็นอะไรเหรอเสียงเป็นอะไรเหรอ
ไม่
คือเสร็จจากนี้เราไปไหนต่อกินเบียร์
กลับบ้านนอน
มันคือคำนิยามของคำว่า วัดก็เข้าเหล้าก็กินเหล้าก็กิน
เข้าจริงๆวัดอะ
วันนี้เข้าวัด
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปกันอุ้ยผัดผักตัวเองไม่ดิ
วันนี้เข้าวัดแล้วนะ
เข้าวัดเหมือนว่าแยกทำบุญอะไปทำบาปเพราะว่าเราพาไปปล่อยเราพาไปปล่อย
เอา ดูมัน มีหนังเรื่องที่ชอบกันไหม
มีล่าสุดแบบชอบไอรอนแมนแบบ ชอบมากๆคือแบบแดดดีมากอะมึง
เราก็ชอบ
ชอบไอรอนแมนเหรอ
ชอบเธอชอบเธอ
君の虜になってしまえばきっと。
กูได้มีมอีกแล้ว อยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าเรามาเล่นกันนี้กันดีกว่า ใคร จุดจุดจุดที่สุดใครชวนกินเบียร์บ่อยที่สุด เฮ้ยต้องนับก่อนหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เป็นคนที่แบบคุณพ่อดุนะคะแต่ว่า
พ่อดุมากพ่อไม่ยอมให้ออกบ้าน
อ่ะข้อต่อไปเลยไหม
ข้อต่อไปมา ใครสวยที่สุด
โอ้
มา
นับอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ก็ต้องตัวเองป่ะ เอาไม่เอาตอบแบบความจริงทุกคนคิดว่าใครสวยไม่ใช่ทุกคนกูเนี่ยกูคิดว่าใครสวย
เฮ้ยยากเยอะมากเลย
เอาแบบทำนองว่าเหมือนแบบ ชมเพื่อนอ่ะเราคิดว่าเพื่อนเราสวยอะ
อ่า
ให้โอกาสชี้อีกทีหนึ่งสองสาม ไม่ตัดได้ ทุกคนมันเป็นคนช่วยเห็นไหมให้ทุกคนไปสุ่มกันเองนะคะว่าใครสวยสุด อ่ะข้อต่อไปใครมีคนจีบเยอะที่สุด
ยากอ่ะ หนึ่งสองสาม
คนจีบใคร งั้นก็แปลว่ากูสวยสุดปะ
ไม่ คนจีบเยอะสุดไม่ได้แปลว่าสุดว่าแต่ไม่มีใครจีบเลยคือมึงอ่ะชอบพูดแบบไม่มีคนเหมือนไม่มีแฟนสักทีเดียว
อ๋อ ข้อต่อไปเลยไหม
แต่จริงๆโสดนะ ไม่มีคนจีบอะ
โสดหรือเปล่าเป็นชู้อ่ะโสดปะ
ใคร
อ่ะ
คุยเยอะสุดหนึ่งสองสาม
มันชี้ค่ะชี้หนิงเหรอ
ชี้กูทำไมชี้อังกอร์สิ
เดี๋ยวกูกัดนิ้วเลยสัส ไม่จริงทุกคน
โอ้ยอ้างอ้างอ้างไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
มัน ใครกินเก่งที่สุด1 2 3
อ่ะกูก็ได้เออเออกูเอง
แต่จริงๆถ้าไม่ต้องเลือกอ่ะก็กินเก่งทุกคนนะ
ใช่กินเก่งคนละแบบอันนี้ก็กินหมูกระทะเก่งอันนี้ก็กินเบียร์เก่ง
มึงอะ ข้อต่อไปค่ะ
ใครหัวร้อนเก่งที่สุดหนึ่งสองสาม
ก็มันอยู่ดีอ่ะ นิสัยเสียเนี่ยปากดีด้วยฟังหมาไม่ใช่
ไม่เป็นคนอารมณ์ร้อนไงแบบ
เป็นไฟแช็ก
เป็นเทียนไขบ้างอะไรเนี่ย
ข้อต่อไปค่ะ ใครสายที่สุด
หนึ่งสองสาม
อ่ะกูชี้ตัวเองก็ได้ อ่ะยอมรับสารภาพ
ตื่น11 โมงแต่งตัวเสร็จกี่โมงพูด
แบบ ทุกคนมึงก็นัดล่วงหน้า3 ชั่วโมงสิ
เมื่อวานก็นัดแล้ว
ไม่เมื่อวานเธอไม่ได้บอกว่ากี่โมง เฮ้ยนี่เรากำลังทะเลาะกันเหรอ
บอกสินอนดูอะไรถึงไม่นอนอ่ะ
ทุกคนพูดแล้วก็อ่ะฝากไปด้วยนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยพระพุทธเจ้าพระมหาศาสดาโลก
ตอนนี้ก็ตามไปดู
หนังมันดีอ่ะมันมีคุณภาพ
คนปกติเขาดูซีรีส์เวอร์จ้ากันเหรอ
มือมันคือรสนิยม
แปลกแปลกเหมือนกัน อ่ะข้อต่อไป ใครรวยที่สุด
ชี้บนฟ้านะคะ
หนึ่ง
มือมันไม่มีใครรวยอ่ะในที่นี้มึงว่าใครรวย
หนึ่งสองสาม
กูไม่ให้ใครอ่ะกูว่าทุกคนจนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนาะทุกคนจน
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
ทุกคนแก๊งเราจนนะเพราะงั้นสปอนเซอร์เข้าได้แล้ว
เข้าได้นะคะกินก็ได้
ทุกคนว่าหน้าเราใสป่ะถามดิว่ากูกินอะไร
กินอะไรอ่ะ
คอลลาเจนแบบ
อ่ะของอะไรเหรอ
อนาคอลลี่มึงอ่ะขึ้นตรงนี้ฝากร้านด้วยนะคะร้านนี้นะคะทำเป็นหุ้นส่วนกันทำด้วยกันดีเราแนะนำเลยว่าดีเพราะว่าเวลาเป็นสิวอะประมาณ 2-3 วันอะยุบเลย
สิวยุบเหรอ
หน้าท้องมั้งอีเหี้ยหน้าท้องมั้งอีเหี้ยตลกอะไรเนี่ย โอเคนะคะทุกคนคอลลาเจนอาหารผิวมันดีจริงๆอ่ะข้อต่อไป
ใครขี้งอนสุด
เดี๋ยวให้กินก่อน
หนึ่งสองสาม
อ่ะโอเคก็เลยเองก็ได้ ยอมจำนนไม่แต่มันไม่ใช่ความขี้งอนทุกคน
มันคือการน้อยใจแบบน้อยใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ไม่ แบบ
ไร้สาระ
ไม่ได้น้อยใจด้วย
เออไร้สาระ ด่าจบละไปข้อต่อไป
เอาง่ายเนาะได้ด่าแล้วจบเลย
ใครตามใจเพื่อนเก่งที่สุดหนึ่งสองสาม
เอี่ยวโอ้โหเลยอ่ะก็อย่างเรื่องที่แล้วอะ TikTok
มันไม่เชิงตามกันแบบว่าคือแบบเห็นใจเพื่อนอะแบบเพื่อนอุ้ยมึงไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามึงวันนี้กินอะไรดี
หรือ
อะไรโอจะบอกว่า
อะไรก็ได้มันไม่เรียกว่าตามใจทุกคนมันเรียกว่าสิ้นคิด ไม่มีปัญญาไม่มีความคิดของตัวเอง
ไม่ก็ของกินมันอะก็มันเลือกไม่ได้ว่า
ทุกคนตอนอยู่หอด้วยกันอะ
กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมไม่เอาอะมึงกินแล้วมึงจะได้
พูดความในใจวะเนี่ย
แต่เมนูที่โอกินอังกอร์ก็ไม่กินไงอย่างส้มตำเนี้ย
แล้วคนที่จะแดกส้มตำทุกวันมันก็ไม่ใช่เรื่องมะ
แล้วคนที่อะไรดูพระพุทธเจ้าทุกวันอะใช่เรื่องปะ
ไม่ได้ดูทุกวัน
ดูวันเป็นวันเหรอ
ใช่
ไปข้อสุดท้ายละใครซกมกที่สุด1 2 3
นิ่งไปเลยครับ เห็นไหมทุกคนรู้พวกเราไม่มีใครซกมกไงแล้วไม่ชี้เพื่อนใช่ไหม
รู้สึกว่าข้อนี้แม่งไม่ลงตัว
ทำไมอะ
หารเฉลี่ยเท่าเลย
ไม่ชี้ก็แปลว่าไม่มีใครซกมก ก็คืออย่างวันนี้ก็จบแล้วหรอจบแค่นี้
ใช่
ปิดคลิปก็ฝาก
ขอโทษคนดูด้วยนะคะที่ติดตามแล้วลงคลิปช้ามาก
มาสุดท้ายละเราฝากช่องหน่อยก็ฝากช่องด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด
กระดิ่ง
กดกระดิ่งจะได้แบบคลิปใหม่ลงก็จะได้ไปแจ้งเตือนเข้ามาดูปุ๊บปั๊บเลยอะไรอย่างนี้
เพจ Facebook
ตอนนี้เรามีเพจชื่อว่าเดฟกะเธอ Channel ชื่อช่องเลย
ใช่
เพจ Facebook ก็ไปตามกันได้นะคะ
ในนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกไร้สาระคนแอดมินก็ไร้สาระเรื่อยเปื่อย
โพสอะไรแต่ละที
เออ
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ก็กล่าวว่าแบบ
แล้วแต่ตามอารมณ์คนโพสอะใครก็ไม่รู้นะโพสอะใครไม่รู้
ใครก็ไม่รู้ใครไม่รู้
ใคร
ชี้ทำยังไงสัก ฝากติดตามไอจีพวกเราต่อด้วยนะคะทำลงมาเอาใหม่ฝากไอจีพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งคือ คอลลาเจนที่ทำกับโอฝากด้วยอันนี้
ดีดีดีจริงทุกคนดีจริง
ก็กินจริงๆอ่ะดูหน้าดิอันนี้รองพื้นนี่รองพื้นไม่ต้องไม่
อันนี้แต่งหน้ามา
ขายขำทุกคนแต่มันดีจริงๆดีจริงๆรีบไปตับ อ่ะก็พูดพร่ำมาซะยาวเลยจบสักทีนะทุกคนไปยัง ไปได้ยัง อันนี้พูดเยอะไปแล้วนะ อ่ะยาวมา
ไปค่ะ
วันนี้วันที่6ลงคลิปอีกทีน่าจะวันที่6เดือนหน้า เราเล่น ก้อยอารมณ์เลิฟลี่ เขาอ่ะมีใครมีปะมีเฟซที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมากหนึ่งแล้วเฟนหนึ่งแล้วเฟน ทำทำไมวะมีไหมน่าจะเป็นหนูโอ๋ เออหนูโอ๋ซ่าดูอย่างนี้ ใครเห็นฟันก่อนแพ้
2,000 years later.
ปิดหน้าไว้แล้วเอาหน้าออกค่ะทำหน้าคนอื่นขำมาดิ1 2 3เหมือนนัดกันเลย1 2 3อะไรตลกเหรอนี่ตายทีกูมันเป็นแค่ตัวตลกสำหรับพวกมึง นิ่งเรียน